สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่เลขที่ 66/41 หมู่ที่ 1 ถนนลพบุรีราเมศ ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ครอบคลุมเขตพื้นที่รับผิดชอบเอกสารสิทธิ์จำนวน 3 อำเภอ สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการด้วยใจ รวดเร็ว ทันสมัย ในปัจจุบันมีปริมาณเอกสารสิทธิ์จำนวน 113,176 แปลง มีผู้มาใช้บริการประมาณ 40,000 รายต่อปี ในปีที่ผ่านมามียอดการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐบาลมากกว่า 126 ล้านบาทต่อปี ภายใต้การบริหารงานของนายอดุลหินทอง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินสะดวกสบาย โดยอยู่ห่างจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ จากสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ มีระบบขนส่งสาธารณะ รถโดยสารประจำทาง รถยนต์ส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจนตลอดเส้นทาง หรือค้นหาเส้นทางได้สะดวกผ่าน Google Map ได้อย่างแม่นยำ มีการออกแบบแผนผังงาน แสดงลำดับขั้นตอนการขอรับบริการที่ง่าย มีป้ายแสดงจุดให้บริการ กำหนดเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ พร้อมช่องทางการติดต่อที่ชัดเจน มีขนาดและพื้นที่ใช้งานที่สะดวก สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว กำหนดจุดก่อนเข้าสู่บริการ มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองเอกสาร และแนะนำการให้บริการ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ คอยให้คำปรึกษาแนะนำ ตรวจสอบเอกสาร พร้อมจ่ายคิวบริการ ด้วยระบบคิวอัตโนมัติ โดยมีการนำเทคโนโลยีการจัดคิวอัจฉริยะ มาใช้ในการควบคุมคิว ลดเวลาในการรอคอย ช่วยให้การบริการมีความรวดเร็ว โปร่งใส และเป็นธรรมยิ่งขึ้น มีการแสดงลำดับคิวบริการแบบเรียลไทม์ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดคิวบริการผ่านไลฟ์ Facebook ของสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ หรือสแกน QR Code ตรวจสอบลำดับคิวบริการได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านอาคารและสถานที่มีการออกแบบเพื่อความสะดวกแก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีพื้นที่ทางลาดราวกันตก ติดแถบเตือนพื้นที่ต่างระดับ สัญญาณเสียงและแสงสำหรับเรียกเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือ มีรถเข็นไว้ให้บริการ มีประตูเปิดปิดอัตโนมัติ มีจุดบริการสำหรับผู้พิการ One Stop Service บริการเบ็ดเสร็จในที่เดียว จุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ ห้องน้ำผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น สัญญาณเสียงและแสง เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เป็นห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน โดยจัดให้มีพื้นที่สีเขียว ร่มรื่น สวยงาม มีโต๊ะสำหรับจัดเตรียมเอกสาร และมี QR Code ตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจ มีบริการ Wi-Fi ฟรี มีบริการกาแฟและน้ำดื่ม มีจุดชาร์จแบตโทรศัพท์ฟรี มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะแยกชายหญิง มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีพื้นที่เขตสูบบุหรี่ไว้ในบริเวณที่เหมาะสม มีลานจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการใช้หลอดไฟ LED และการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ มีมาตรการลดใช้พลังงาน มีการกำหนดเวลาเปิดและปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า มีการคัดแยกขยะโดยใช้ถังขยะแยกสี นำขยะที่ขายได้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว มีการปลูกผักสวนครัวกินเอง จัดทำโครงการที่ดินนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน รณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้าและปิ่นโต เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก และใช้กระดาษรียูส มีการทำบ่อขยะเปียก เพื่อนำขยะอินทรีย์กลับมาใช้เป็นปุ๋ยหมัก สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ มีภารกิจหลักดำเนินงานด้านการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ งานออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ดำเนินการรังวัด สอบเขต แบ่งแยกที่ดิน เพิ่มประสิทธิภาพการรังวัดด้วยระบบดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network ในการรังวัดที่ดิน ซึ่งมีความถูกต้องและแม่นยำสูง ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศระยะที่ 2 ในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม สามารถใช้ข้อมูลต่างสำนักงานที่ดินได้ เชื่อมโยงข้อมูลทางทะเบียนที่ดิน รูปแบบแปลงที่ดิน แผนที่และภาพถ่ายเอกสารสิทธิ์ โปรแกรมบริหารงานช่าง โปรแกรม DELCAP โปรแกรม QGIS จัดให้มีข้อมูลข่าวสารของราชการที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยการสแกน QR Code มีคอมพิวเตอร์สำหรับการให้บริการประชาชนสืบค้นข้อมูล จัดให้มีคู่มือประชาชน ทั้งรูปแบบเอกสารและอิเล็กทรอนิกส์ หากเกิดปัญหาผู้ขอรับบริการสามารถร้องเรียน ร้องทุกข์ เข้าพบเจ้าพนักงานที่ดินได้โดยตรง หรือผ่านกล่องรับความคิดเห็นข้อเสนอแนะ และเบอร์โทรศัพท์อยู่ในจุดให้บริการที่เห็นได้ง่าย ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาด้วยชุดเคลื่อนที่เร็ว และสแกน QR Code ผ่านระบบ Google Form และใช้ระบบ eContact DC ในการรับเรื่องร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์เพียงแค่คู่สัญญา แสดงความประสงค์ ยื่นบัตรประชาชนตัวจริง เจ้าหน้าที่จะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง มาจัดทำสัญญาให้กับคู่สัญญาทันที และเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ลดความซับซ้อน ใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า มีการวางแผนการติดตามผลการดำเนินงานที่ชัดเจน และแผนการบริหารความต่อเนื่อง Business Continuity Plan หากเกิดกรณีภาวะฉุกเฉิน ภาวะวิกฤต โดยใช้สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาหาดใหญ่ และสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขารัตภูมิ มีการซักซ้อมแผนในด้านต่างๆ เช่น การระงับเหตุไฟไหม้ ติดตั้งระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ ในกรณีไฟฟ้าดับ ให้สามารถใช้ระบบได้อย่างต่อเนื่อง กำหนดผู้ใช้งาน และสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลตามแนวปฏิบัติ ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัย มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ ติดตามสถานะผู้รับบริการ เช่น หนังสือแจ้งเตือนงานบริการในรูปแบบหนังสือภายนอก ผ่านไปรษณีย์ แจ้งเตือนทางโทรศัพท์โดยตรง และการใช้แอปพลิเคชัน LINE@ ที่ดินบางกล่ำ ติดต่อสอบถามสถานะงานต่างๆ การเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ จัดอบรมในรูปแบบ Digital Training School มีการอบรมผ่านโปรแกรม Zoom มีโครงการพี่สอนน้อง รวมถึงคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในรูปแบบ QR Code ไว้ข้างโต๊ะทำงาน มีการกำหนดมาตรการการรับโทรศัพท์ และจัดเก็บฐานข้อมูลผู้รับบริการเพื่อการสืบค้น เกณฑ์ผลลัพธ์ สำนักงานที่ดิน มุ่งมั่นในการพัฒนางานให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีการสำรวจความพึงพอใจต่องานบริการ โดยการทำแบบสอบถาม ในรูปแบบเอกสารและอิเล็กทรอนิกส์ นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ และปรับปรุงงานบริการ โดยผลจากการสำรวจความพึงพอใจในปี 2567 ที่ผ่านมา ได้รับความพึงพอใจร้อยละ 95.56 สำนักงานยังได้รับการประเมินผ่านระบบ Google Review ด้านความสะดวกในการติดต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาบางกล่ำ มุ่งเน้นการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โดยมีช่องให้บริการจำนวน 10 ช่องบริการ แบ่งเป็นฝ่ายทะเบียน 6 ช่องบริการ และฝ่ายรังวัด 4 ช่องบริการ สามารถเข้าถึงช่องบริการได้หลากหลาย สามารถจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินท้องที่ครอบคลุมทุกภูมิภาค รองรับเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อให้เข้าถึงงานบริการได้จากทุกที่ทุกเวลา
ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land มีงานบริการมากถึง 19 รายการ เช่น ระบบจองคิวผ่าน EQ Land รวมถึงใช้ระบบ e-Contact DC และแอปคู่คิด การบริการต่างสำนักงานผ่าน LandFax ค้นหารูปแปลงที่ดินผ่าน LandMap
การค้นหาประกาศสำนักงานผ่าน e-Land Announcement EQLand มีผู้ใช้บริการมากถึง 1,028 รายในปี 2567 และการชำระเงินแบบออนไลน์นั้น ปัจจุบันผู้ใช้บริการสามารถยื่นคำขอหนังสือรับรองราคาประเมิน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Service ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงกรอกข้อมูลโฉนดที่ดิน ชำระเงินผ่าน Mobile Banking รองรับเอกสารทางอีเมล และนอกจากนี้ผู้ใช้บริการสามารถชำระเงินค่ามัดจำรังวัด ผ่านระบบชำระเงินกลาง และพิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานที่ดิน มีช่องทางการชำระเงินหลากหลายช่องทาง หรือช่องทางการชำระเงินด้วย EDC สามารถสแกน QR Code ผ่าน Mobile Banking ของทุกธนาคาร ชำระด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต นำไปสู่สังคมไร้เงินสด สะดวก สบาย ปลอดภัย โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 มีการใช้บริการจำนวน 2,163 ราย เป็นยอดเงินมากถึง 58 ล้านบาท สำนักงานที่ดินมีการพัฒนาระบบการให้บริการ Service Mile แจกนามบัตรเจ้าหน้าที่เพื่อการติดตามงาน สอบถามเมื่อมีปัญหา หรือข้อสงสัยในการบริการ แอดไลน์ผ่านใบนัดรังวัด สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่อง ตามมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว มีความพึงพอใจสูงสุด